ทุกคนตอนนี้เรานุ่มมากเลยอะ แบบว่าอุ้ย ตัวนี้อะไรรู้ไหมดูมือเราดิ ตอนจะพาไปชี้ดูนะ ทุกคนอยากรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนเนาะเราจะเขียนทอช้าง
หา อะไร
ชอ
ตามนะคะ ตามตัว
นอ อา นากระชันนั่นเองทุกคน
นี่ค่ะ
ต้องถามเนาะ นี่ค่ะ
เอาวางตรงนี้ก่อนดีกว่า
อูจีคนไม่ดี ทำร้ายหมู่บ้านของเยียนค่ะ
ไม่
เยียนพี่ชายจะเอ๊ะเนี่ย เฮ้ยนั่นสิดับเขาดับไฟแล้วเนาะทุกคน ทางนี้ ตรงนั้นคือไฟอะสีส้มๆนี่คือภาษา
รอแล้วค่ะตอนนี้ไป
ใส่หันหน้ามานี่เร็ว ใส่ตะโกนให้ดังๆอย่าทำร้ายป่า
อย่าทำร้ายตา
มันอาจจะเป็นสิ่งไม่ดี
จริงไม่ดี
เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาลบหลู่พวกเราเนาะพวกเราก็ไม่ควรทำนะทุกคน คือปราบพี่ไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเอาคืนนั่นเองนะ
ไม่หนูเอาไป หนูไว้หนูไม่ได้จับกัน
เข้าใจไหม บ๊า ย
บ๊ายบาย